Ripley's World of Entertainment แหล่งสันทนาการของเมืองพัทยาที่รวบรวมความบันเทิงพร้อมสาระความรู้เข้าไว้ด้วยกัน เหมาะสำหรับครอบครัวยุคใหม่ ที่จะได้ใช้เวลาสนุกสนานร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆสำหรับวันหยุดพักผ่อนเมื่อมาเที่ยวพัทยา โซนต่อไปมาเพิ่มองศาความมันกับการผจญภัยไปกับเรื่องราวลี้ลับ Ripley's Haunted Adventure โกดังผลิตโลงศพที่ใหญ่ที่สุดในโลกจำนวน 5 แห่งรอบโลกที่ถูกปล่อยร้าง และมีตำนานอันน่ากลัวมากว่า 80 ปี ที่จะทำให้ฝันร้ายของคุณกลายเป็นเรื่องจริง พบกับเอฟเฟกต์พิเศษ และเทคนิคต่างๆ อันทันสมัยล่าสุดจากอเมริกา ที่แฝงไว้ด้วยความน่ากลัว และวิญญาณไร้ญาติที่จะปรากฏตัวในแต่ละห้องกว่า 20 ห้อง ที่จะทำให้คุณหวาดผวาทุกฝีก้าว และขนหัวลุกจนก้าวสุดท้าย ที่แห่งนี้เราขอเตือนไม่เหมาะสำหรับคนขวัญอ่อน